สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร รุ่นห้าครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นห้าครับ ทำครั้งที่หกที่เจ็ดแล้วครับ เป็นรุ่นห้าครับ ผมจะมาถ่ายคลิปและอธิบาย ข้อซึ่งข้อควรสังเกตต่างๆ ที่มีความแตกต่างจากรุ่นหนึ่งถึงรุ่นเจ็ด มันเป็นอย่างไร ให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้เข้าใจถึงหลักการดู นี่ครับ นี่รุ่นห้าครับ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับ รุ่นห้าเนี่ย ก็จะมีเส้นแตกอยู่บนเศียรนะครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ สี่ห้าจะเป็นแล้วครับ เริ่มเป็นแล้วครับ หกเจ็ดก็มีครับ แต่ก็แตกต่างกันไปครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละสเต็ปครับ นี่ครับ รุ่นห้าครับ พิมพ์แม่พิมพ์หนึ่งถึงเจ็ด เป็นแม่พิมพ์ด้านหน้าตัวเดียว แต่มีความแตกต่างกันไป ต่างวาระการปั๊ม ปั๊มเหรียญจำนวนมากมันเริ่มเตื้นเขินครับ แล้วก็แตกครับ เส้นเพิ่มเติมแตกต่างๆ ผมจะอธิบายและให้ท่านเข้าใจครับ นี่ครับ ใต้คางตรงนี้ครับ จะมีเส้นเส้นสองเส้นนะครับ เป็นหางเส้นแซวนะครับ สองเส้นคู่ครับ นี่ครับ ท่านเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่สองเส้นนะครับ นี่คือรุ่นห้าครับ ความแตกต่างไปมันก็เป็นไปครับ มันก็แตกต่างไปบ้างครับ แต่ขอบเหรียญตรงนี้ต้องมีนะครับ ไม่มีเต็มร้อยต้องมีครับ ด้านนั้นครบนะครับ ขอบเหรียญตรงนี้ล้มหมดไม่ได้นะครับ บาง หนึ่งสองสามทางนี้เขาจะเต็มครับ มากกว่าทางนี้ ทางนี้เขาเขาเลื่อนการตัดมาขยายขยายการตัด เลื่อนมาครับ เลยมากินครั้งนี้มากกว่าครับ ครั้งนี้ก็เลย บางหน่อยครับ นี่ครับรุ่นห้าครับ สวยไหมครับ เดิมไหมครับ นี่ครับ แม่พิมพ์ด้านด้านเดียวครับ อย่างเดียวเลยครับ เส้นคางนี่ยังเห็นลายๆอยู่นะครับ นี่ครับ เส้นคางนี่เห็นนะครับ แล้วเส้นนั้น เส้นต่างๆสามสี่เส้นนี้ก็ยังเห็นเหมือนเดิมครับ เห็นแต่ลางครับ เพราะมันตื้นเขินครับ ตื้นแล้วครับ นี่ครับ จะไม่เป็นขอบลึกครับ มันตื้นเขินครับ ธรรมชาตินะครับ การปั๊มเหรียญ ปั๊มเป็นหลายพันเหรียญแล้วมันก็เต็มครับ ไปปั๊มอัปปาก้าแล้วเริ่ม บล็อกเริ่มชำรุดครับ นี่ครับเส้นหลังก็ยังเห็นอยู่นะครับ แต่ไม่ครบหมดครับ เห็นครับลายๆครับ เห็นลายๆครับนี่ความแตกต่างของรุ่น ห้าครับ นี่ครับขอบเหรียญตรงนี้ก็จะมีอยู่ครับ ก็สวยพอสมควรนะครับ ก็มีแอ่งครับ ต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับท่านจะได้เหรียญแท้ครับ ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ สีจะไม่ดำเมี่ยมนะครับดำเงาเงาไม่ใช่นะครับดำด้านนะครับ ดำเทาครับ ดูดีๆครับดูดีๆครับ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนครับ เพราะเหรียญแบบเหรียญเหรียญแบบก็ไม่ธรรมดานะครับ มันทำให้คนหลงนะครับ คุณต้องดูประกอบครับ เส้นรัศมีต่างๆตามขอบเหรียญพวกนี้คุณต้องพิจารณานะครับ มันเป็นปั๊มครับเหรียญปั๊มครับ เหรียญปั๊มกระแทกครับ ความแตกต่างก็มีไป ตรงนี้ก็เห็นอยู่ครับแต่น้อยกว่าเดิมครับ จุดต่างๆก็มีหมดครับแต่ว่ามันไม่ชัดเหมือนหนึ่ง สอง สามครับหนึ่ง สอง สามจะชัดมากครับ สี่ ห้า หกก็เติมขึ้นมาครับ ตื้นขึ้นมาเพราะปั๊มเยอะครับ ไปปั๊มมาปากกาแล้วแม่พิมพ์มันเริ่มเปลี่ยนแปลงครับเห็นไหมครับ ผมถ่ายชัดๆนะครับ ดูนะครับ เส้นตรงนี้มีสองเส้นครับ เป็นเส้นหางแซงเซลนะครับเหมือนหางแซงเซลครับดูดีๆครับเป็นเส้นคู่นะครับ พิจารณาอย่างดีๆอย่างถี่ถ้วน แล้วท่านจะได้เหรียญแท้ครับ ดำก็ต้องดูครับขอบพวกนี้ ขอบพวกนี้อย่าให้เว้านะครับ เว้าเล็กน้อยได้ครับแต่อย่าเว้าเยอะครับถ้าเว้าเยอะไม่ใช่ครับ แล้วไม่ชัดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ครับต้องดูดีๆครับ เพราะก๊อปมันมีหลายฝีมือนะครับเพราะของเลียนแบบมันมีหลายฝีมือ เกรด A B C นะครับ ดูดีๆครับความคมชัดครับ หน้าแม่พิมพ์ตัวเดียวเลยครับหนึ่งถึงเจ็ดครับ แต่มีความแตกต่างกันไป มันตื้น เขิน ก็เป็นตามธรรมชาติครับอย่าลืมนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นพวกนี้ก็อย่าทิ้งนะครับนี่ครับ ขอบนี้ก็อย่าอย่าทิ้งนะครับ นี่ครับมันจะเว้าเล็กน้อยนะครับตรงนี้ เริ่มบล็อกเริ่มชำรุดแล้วครับ แต่ก็ต้องเห็นนะครับเห็นชัดด้วยนะครับนี่ผมถ่ายท่านดูชัดๆครับ แล้วดูให้เป็นมิติครับดูให้เป็นประโยชน์แล้วดูให้เข้าใจครับ ท่านก็จะรู้ว่าเหรียญแท้เป็นอย่างไร ท่านต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับ ว่าปกติทุกวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ ของเลียนแบบก็ไม่ธรรมดานะครับ มันหลายฝีมือครับโปรดทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ และรับรู้ไปด้วยกันครับ นี่ครับ นี่ครับดูเป็นธรรมชาติไหมครับ ถ้าดูเป็นธรรมชาติกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็ลงไปใน YouTube แล้วครับ เนี่ย ความต่างๆเนี่ยเส้นต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ครับ แต่ไม่ชัดเต็มร้อยเหมือน หนึ่ง สอง สามครับหนึ่ง สอง สามจะชัดนะครับถ้าไม่ชัดไม่ได้เลยครับหนึ่ง สอง สามนี่นี่นี่มันก็ไม่ชัดมากครับ แต่เห็นนะครับเห็นธรรมชาติเขามีครับ เส้นเล็กนะครับ ไม่เส้นเบอร์ใหญ่ๆนะครับพอสังเกตดีดีนะ ท่านจะเข้าใจครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย มันจริงหรือไม่ จริงหรือเท็จท่านต้องพิจารณาด้วยสติและปัญญาท่านเองด้วยครับ ผมก็ให้ เอานำเอาความรู้ที่ผมมีประสบการณ์ สี่ห้าหกสิบปีสี่ห้าสิบปีห้าสิบปีเนี่ย และสะสมของท่านมาเนี่ยพระพวกนี้มันอยู่กับทหารอากาศครับ ชาวบ้านก็มีครับ แต่ได้คนละเหรียญครับ แต่ พวกพ้องน้องพี่ของนอเกษมเนี่ย เขาจองจากคุณเกษมเท่าไหร่เขาก็จดเอาไว้ครับ แล้วก็ไปให้ท่านอาจารย์อธิษฐานจิต บอกอาจารย์ก่อนแล้วก็ให้ท่านอาจารย์อธิษฐานจิตว่ามีคนจองเพื่อนฝูง รุ่นผู้บังคับบัญชารุ่น น้องรุ่นพี่ ท่านก็ยินดียินครับอธิษฐานจิตให้ ก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ท่านครับ แยกส่วนหนึ่งก็ให้ถวายท่าน ให้ท่านแจกลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาได้คนละหนึ่งเหรียญเท่านั้น ถ้าหากคุณไปในครอบครัวสองคนสามคนก็ได้คนละเหรียญนะครับ หากไม่มีครอบครัวไปไปบอกท่านว่ามีหลานอยู่ลูกสองคนสามคนท่านก็ให้ไปตามจำนวนนั้นนะครับ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากนะครับ จนเป็นที่รู้จักครับ เป็นที่รู้จักของสังคมครับ แล้วก็ความศรัทธาก็เริ่มมากขึ้นครับ ปีสามเจ็ดผมมาเปิดร้านอยู่ที่เซียรังสิตนะครับ เขาว่าผมเล่นต่างพระต่างจังหวัดครับ ผมก็ไม่สนใจใครแล้วครับผมต้องการมาสืบว่าพระเนี่ย เหล่าคนสร้างมีใครบ้างอยู่กับใครบ้างผมก็จะขอไปแบ่งปัน แต่ก็หลายใช้เวลาหลายปีครับกว่าจะประสบความสำเร็จ จนมารู้จักท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งคนอายุมากแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณเก้าสิบกว่าแล้วล่ะครับ ถ้าท่านยังอยู่ท่านก็ เก้าสิบกว่าแล้วครับตอนนั้นท่านแปดสิบกว่าครับเจ็ดสิบกว่าครับ ก็เจอกันครับ ก็รู้จักกับท่านก็ สืบถามครับ ท่านก็บอกว่าท่านเอามาหลายเหรียญครับแล้วก็แบ่งปันไป เดี๋ยวเหรียญสุดท้ายผมไปอายกขอแบ่งปันชุดยกชุดเลยครับ ท่านก็มีเมตตานะครับ ให้ผมมาทั้งชุดเลยครับ แล้วก็เป็นจำนวนเงินผมไม่พูดถึงนะครับ สมัยนั้นน่ะยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยมันจำนวนเงินสองสามแสนเนี่ยมันไม่น้อยนะครับ ผมยกมาเลยครับ ผมไม่ต่อรองมากครับ ท่านก็มีเมตตานะครับท่านก็แบ่งปันให้ผมพอเห็นผมอยากได้ท่านก็ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ครับในบ้านเป็นพระบูชาพระอะไร เก้านิ้วอะไรอยากได้แต่ก็ไม่กล้าครับ เพราะเกรงใจกันครับ ฉะนั้นท่านอย่าฟังเรื่องเล่านะครับ ท่านต้องดูว่าเหรียญนี้แท้ไม่แท้ครับ นี่เป็นเรื่องเล่าครับอดีตครับ นี่ท่านต้องดูเองนะครับว่าเหรียญนี้แท้ไหม ถ้าแท้ก็เล่นกันไปสะสมตามกันไปครับมาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ นี่ครับเส้นตรงนี้ครับ ต้องเป็นแนวติดเลยนะครับเส้นค่อนข้างจะใหญ่ครับชัดครับ ท่านดูนะครับตรงนี้เป็น เป็นปื้นนะครับ ต้องจำให้ด้วยนะครับชัดต้องชัดทุกตัวนะครับหนังสือ ขอบเหรียญนี้ต้องลึกนะครับ ว้าวมากๆระวังเลยครับ มันมีของฝีมือที่ว้าวมากมากกว่านี้ครับเบ้า ว้าวจนข้างขอบตรงนี้มันบางครับ อันนี้ว้าวเล็กน้อยครับ สระอูนี่ก็ต้องชิดครับขอบครับติดขอบครับ แล้วก็ไม้เอกนี่ก็เหมือนกันครับ นี่ครับไม้เอกนี่ครับ จะติดขอบนะครับขอบที่จะสูงนะครับ รุ่นห้าเนี่ยขอบเขาสูงนะครับ ต้องสูงนะครับลึกนะครับ ดูดีๆครับ ขอบตรงนี้จะสูงนะครับต้องจำด้วยครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับก็ตัดตรงนี้ก็ไม่มีส่วนเกินนะครับ ตัดพอดีเหรียญครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสองขอบไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตรงเนี้ย ให้ตัดมันปิ้นเป็นสองขอบไม่ได้นะครับ ดูดีๆครับขอบตรงนี้ลึกครับนี่ครับรัศมีเห็นไหมครับ พวกเส้นที่วิ่งตามขอบเหรียญนะครับ ท่านต้องดูดีๆครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ มือมันคงก็สั่นนะครับใช้เวลานานก็สั่นนะครับ เพราะคนแก่นะครับคนอายุจะแปดแปดสิบแล้วครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเป็นปื้นนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ เพราะว่าแหว่งแหว่งเบอเบอไม่ได้นะครับดูดีๆครับ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ เหรียญครับนี่ผมถ่ายให้ท่านดู และทำคลิปให้ท่านดูอย่างชัดเจนครับไม่ได้ซ่อนเร้นความ อะไรไว้เลยครับ รับประกันว่าไม่มีความซ่อนเร้นครับ ไม่มีซ่อนเร้นครับ เปิดเผยครับ ให้รู้กันไปเลยจริงยังไงแท้ยังไง รู้กันไป เพราะสังคมทุกวันนี้มันไม่ธรรมดาแล้วครับ มันเป็นพาณิชย์กันจนเกินไปแล้วครับ กูรูก็เยอะครับ ท่านต้องใช้พิจารณาอย่างมีสตินะครับดูความคมชัดครับ อย่าลืมนะครับแหล่งตรงนี้ต้องลึกนะครับขอบตรงนี้สูงนะครับ ต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ถึงจะแท้ครับ พิจารณาดีๆครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ มาดูด้านหน้าอีกครั้งครับขอบนี่ผมเอง ผมผมไม่ชี้นำนะครับ เพราะผมรู้อยู่ครับขอบว่าตรงไหนมันเว้าตรงไหนผมรู้รู้ของผมครับ ไม่ใช่ไม่รู้ครับแต่ไม่ชี้นำครับ ถ้าหน้าหลังมันใช่ก็คือใช่ครับ ถ้าหน้าหลังไม่ใช่ขอบมันไม่มันมันไม่มันไม่มีความหมายสำหรับเราหรอกครับสำหรับคนเป็นนะครับ ขอบเหรียญเนี่ย ผมไม่พูดถึงนะครับ แต่ก็ต้องให้เข้าใจถึง ความคิดด้วยกันว่ามันสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ ท่านต้องพิจารณานะครับ ถ้าหน้าหลังมันไม่ใช่คุณไม่ต้องวางวางเลยครับ ถ้าหน้าหลังมันทำได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลิกเล่นได้แล้ว ไม่ว่าผมก็ต้องเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไม่เลิกเล่นเลิกสะสมแล้วเอาที่มีอยู่แล้ว เท่านั้นแหละ เพราะของแท้มันจะมีพุทธคุณนะครับ ดูดีๆครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ผมถ่ายนานๆให้ท่านดูนะครับ นี่ครับดูทุกมิติครับ ดูทุกมิติครับ ครับ ด้านหลังอีกครั้งครับ ดูนะครับดูดีๆครับ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนครับ นี่ครับ ด้านหน้าอีกครั้งครับ สวยไหมครับ ผมไหมครับ ถ้าสวยใช่กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูครับ สวัสดีครับ